แล้ว
ค่ะ วันนี้ได้มาเที่ยวสวนของอ่าอ่าสวนอะไรนะ
สวนผามั่นบุรีรัมย์ค่ะ
เอ่ออ๋อค่ะ วันนี้เรามาดูแดงลาวานะคะ ต้นสวยต้นสวยมากนะคะ วันนี้เจ้าของสวนใจดีมาก
ดกมากดก
อ่า แล้วก็ให้มาเฉาะอันนี้ เดี๋ยวทดลองดูนะคะ
ฝรั่งไส้แดง
โอ้โห
ว้าว ว้าว แดงลาวา
ชิมเลยชิมเลย
ค่ะค่ะ
สวยนะข้างในสวย
น่ะ
แดง
เสียงข้างๆเป็นไงคะ ได้ชิม
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
วันนี้มีแขกมาเยี่ยมสวนนะคะ
ค่ะ
สายพันธุ์แดงที่ดก
อืม
ที่เคยเห็นดกที่สุด
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
ดกจริงๆ เนื้อแดงทรายละเอียดเลยเนาะ
หวาน
หวาน
แล้ว
อืม
เนี่ยดูความดูความสวยของเขานะคะ เป็นชั้นๆเลยนะคะ แดงเนี่ย
อืม
สมชื่อแดงลาวา
ฉ่ำไหมคะ
ฉ่ำมากเลยค่ะ
ฉ่ำมากใช่ไหม
แล้วหลังสวนนะคะ ข้างหลังนะ ต้นสวยมากเลยนะคะ จนมาเห็นแบบโอ้โห <laughs> สวยสวยสวยจริงๆ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเป็นคนบุรีรัมย์แต่เพิ่งรู้จากอ่าเพื่อนๆในเฟซเขาแจ้งบอกก็เลยแวบมาดูค่ะ
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
อืมแต่มาก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ สวย
เนาะ
อร่อยหวาน ตัวนี้สมคำล่ำลือค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
ของดีบุรีรัมย์ได้ไหมเนี่ย อันเนี้ย
ก็อ่ะใช่ใช่ขึ้นเป็นของดีบุรีรัมย์เลยค่ะ
เนาะ
อืม
ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะจัดการใน step ถัดไปให้มันให้มันเขาเรียกเลยนะ เป็น ให้มันมีชื่อในบ้านเราเนาะให้มันเป็นแบบของที่แบบ
เนาะเนาะอืม
เอ้ย มาบุรีรัมย์ห้ามพลาดนะต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
เอกลักษณ์
ใช่ไหมคะเออ
อืม ต้องได้ชิมต้องต้องได้ชิมอ่ะอ่า ฝรั่งฝรั่งตัวนี้นะ ถ้ามาอ่าถ้าถ้าไม่ได้ชิมแสดงว่ามาไม่ถึงบุรีรัมย์เอางี้ดีกว่านะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากอืมค่ะ
ค่ะ ของอร่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับของอร่อยวันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัส ค่ะสวัสดีค่ะ